สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง จำนาญ FC น้องอิงพาเที่ยวพาเพลินนะครับ วันนี้มาดูอุ๋งอิ๋งที่ช่องแคนะครับ
เพชรบ้านแพง
ตอนนี้อุ๋งอิ๋งก็กำลัง check sound อยู่นะครับ
นางเอกหล่อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไมตรีครับ
วันนี้ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟนนักโให้มันให้แก่น กับแฟนๆขอความเห็นใจ โอ้โหเป็นหยัง ลังเทือได้นั่ง ไห้ ลังเทือได้นั่งเสียใจนั่งห้องไห้อยู่หลังเวที ตาจังเป็นแก้วเด็กน้อยตาดำสมัย16 ปี โอกาสลงฟ้า FC จบดราม่าวันนี้ คงได้เห็นแสงตะเวนจ้า โอกาสลงฟ้า FC จบดราม่าวันนี้ โอกาสหน้าถ้ามี คงได้เห็นแสงแสงแสง แสงตะเวนจ้า
ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ด้วยนะคะ ขอบพระคุณความเมตตาจากพ่อพ่อแม่แม่ที่มอบให้น้องอุ๋งอังคนนี้นะคะ
อ่ะพิเศษสุดนะครับสบู่สมุนไพรอ่อนนะครับก้อนทดลอง
อันนี้
นะครับอันนี้เป็นสูตรมะขามแท้
รุ่นทดลองค่ะ
เป็นสบู่สมุนไพรนะครับ หลายท่านได้นำไปใช้นะครับ วันนี้บัตรเข้างานเท่าไหร่120 บาท
120 บาท
นะครับนำบัตรไปยื่นให้กับพนักงานดูว่าท่านซื้อบัตรแล้วแลกซื้อสบู่สมุนไพรอิงออน นี่แหละผู้เอาเสียอา
เวลาเสีย และจองนะคะ เสียมีเจ๊หรือยังเสีย
<laughs>
แล้วหนูว่าเป็นเจ๊
ว่าเอาลูกพี่ โอ้ยจะได้จะกล้าโอ้กล้าบานะเอาอีกมาแจกอันนี้ให้กับพี่น้องก่อนเดี๋ยวให้ลุงแมน mix เสียงเลยนะครับ
โอ้ยเรียกลุงแมนได้ไง
ทำไม
เสียงปรบมือสวยๆค่ะขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะไปกันต่อกันแล้วกัน จ้า เดี๋ยวยายจะพูดไม่ต้องกันในรอบนี้กันละกันนะคะ ไปหัวใจมันเสียวทันทีอันหน้าเวทีแล้วมันอดบ่ได้เราหน้าไทยมันมันไปใจสไตล์ของหน้า ได้ เป็น เดินจ้าโอ้ไปนางฟ้าด้วยเวลาทางกายอยู่ฉันจะกอดที่อยู่หน้า ยังไงนะ เอาอยู่หน้าเวทีพอถึงไปแสงสีดูดีมีออร่า อายา ถูกต้องกันมา ขยับเข้ามา นะ อันนี้ก็เสียง ยาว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  ยาวแล้วมาบนน้ำกันสันทีสันในงาน ในงานกันมันนี่นะเวที นักการที่พระเชิญแน่นอน ไม่เด้อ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  เดี๋ยวยาวกันเริ่มนี้กันละกันนะคะเด้อ ขอบพระคุณความรักความแพงกันละกันนะจ๊ะ อีกรอบนะจ๊ะ เอาดอกดอกยาวอยู่หน้าเวทีพอถึงไฟแสงสีดูดีมีออร่า หน้ามันดอกต้องสวยยา หน้า ถูก มาขยับเข้ามา นักปากสิพาย เอาอันนี้ก็เสียงยาว ยาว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  นะ แล้วมาบนน้ำกันสันทีสันในงาน ในงานกันวันนี้นะเวที นักการที่พระเชิญแน่นอน เด้อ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  ขออนุญาตแนะนำตัวแนะนำตัวกันแล้วกันนะคะ เดี๋ยวยอมรอใจกันในรอบนี้นะคะเด้อ ยาวมาก ก่อนหวานๆนะแม่เด้อ มีสินรัตนาพรหัวใจ ไทยมาชมด้วยใจว่า ฝากแฟนๆช่วยเชียร์ให้โด่งดังให้สมหวังดังใจตลอดมาพอศรัทธาแฟนจ้าช่วยเชียร์หน่อยหนูยังคอยแรงใจที่ส่งมารัตนาพรชื่อนี้อย่าลืมนะ โอ้แฟนจ้าอย่าลืมไม่ห่างไกลเป็นหมอลำใด ยังไงพ่อผู้สอนมาในอาจารย์จำนาครินผู้เขียนก่อนลำสิ่งนั้นสอนห้องดอกใส่แขนสมมาแม่นได้เรียนรู้ดอกไทยศิลป์จึงได้รับหากินสมเรียนจะท่องได้ ศิษย์ยังไหวบุญคุณผู้อยู่ทรง ศิษย์ยังไหวบุญคุณผู้อยู่ทรงให้ดำรงเอาไว้เป็นละไตผู้สอนแยงคือเห็นแจกเปิดหาคนที่มองมองเป็นขุมทรัพย์ฟังทองบ่ประคองของผู้ใด แต่อย่างไรหนูยังสู้ทนอยากออกจากความจนมาพ้นทิศทางอาชีพหมอลำจะเป็นที่บูชา อาชีพหมอลำจะเป็นที่บูชาพ่อแม่มันศรัทธาช่วยเป็นยาเติมใจ เหนื่อยกายแต่ใจคนสู้เอาความลบหลู่เป็นหมอลำก้าวไปเส้นทางมันอาจจะถึงเส้นชัยเส้นทางมันอาจจะถึงเส้นชัยขอแค่แรงใจของแฟนในเมตตา ขอเคียงข้างกับใจแฟนทุกทีขอเคียงข้างกับใจแฟนทุกทีที่มาชมมือนี้ มือนี้สุขล้นเปี่ยมมนมองฟังลำร้องรางวัลใหญ่มาถึงถูกทำหอยรวยเบอร์เด้อแฟนอย่ามีอ่อนให้มาปอดให้เงินทองดอกบานให้มาปอดให้เงินทองดอกบานผู้คนยังก็ให้ได้เงินใส่ดอกเด้อรวยสุมือให้มีคนนับถือหลายนับแต่นี้แฟนชายให้สุขกายสบายล้นให้คนนับหน้าถือตาให้เจ้าภาพศรัทธานั้นจงเจริญความเจ็บป่วยอย่าได้มาเผชิญความเจ็บป่วยอย่าได้มาเผชิญแต่บ่ดื้อเดินให้โชคให้โชคดี หากมีงานจ้างเจ้าอย่าลืมส่งข่าวหนูมาลำอีกเพลงรัตนาพรก็พร้อมยินดี รัตนาพรก็พร้อมยินดีพร้อมรับใส่น้องพี่แฟนแฟนอีก ขอฝากไว้ในหัวใจดอกคือเก่าขอฝากไว้ในหัวใจดอกคือเก่ารัตนาพรเจ้าเขาบ่พาเหนือลูกฟ้าจะพาเหนืออย่าลืมลองก็อยู่ยังพอ ฟัง ใจแฟนบ่มีสิ่ง ขอบคุณรางวัลใจด้านหน้าเวทีน้ำกันเด้อ ลำลำไปด้วยทุกคนทุกคนกันละกันจ้า
หารูปหน่อยดิ
เสียงม้วนสดๆอีกรอบกันละกันจ้า ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ ผู้ใดได้ฟังเพลงเอิญฮักนางเอกหน่อยนะจ้า ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะจ๊ะ ไปกันต่อละกันค่ะอาจารย์